นะครับ รู้สึกอบอุ่นมากๆนะครับ ในการและครั้งเนี้ยนะครับ เป็นการ เก็บทริปใหญ่ครั้งแรกของผมนะ และ1,000 โลด้วยนะครับ
สุดไหม
พันสุดมากครับ
1,000 โลว่าพิเศษนะ ครูปามีอะไรพิเศษวันนี้ไหม
พาแฟนขึ้นมาพูดความรู้สึกเดินทางหน่อย
คนซ้อนเลยครับ
เชิญ
แฟนผมเลยครับ
พาขึ้นเวทีหน่อย
ไม่รู้อดทนได้ยังไงครับครับ ขอเชิญ
เชิญขึ้นเวทีหน่อย
ขอเชิญหน่อยขอเชิญหน่อยมาครับน้องมา มาครับมาเดี๋ยวถ่ายให้ลูกมาเลยครับ
เชิญหน่อยเชิญหน่อยรู้สึกว่าน้องแรกครั้งแรก
คือไม่ชอบซ้อมมอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว
พี่ดิด
เฮ้ยอย่าพูดก่อนดิพูดก่อนมึงต้องพูดก่อนกันเลยมายืนตรงก่อนมายืนก่อน เราพูดก่อนปาล์มพูดต่อปาล์มพูดต่อ
พี่ๆทุกท่านก็ดูแลผมกับแฟนเป็นอย่างดีนะครับ ก็ไม่คิดว่า จะมีใครนะพี่ที่แบบว่ามาซ้อนกับผมนะ100 โล1,000 โลนะครับ อดทนลำบากไปด้วยกันนะครับ ครั้งนี้ก็ ผมว่าเป็น เวลาที่ดีแล้วนะครับ ผมกับแฟนก็คบกันมา 9 ปี
9 ปี
นะครับ ผมว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ให้พี่ๆดาวทาวนะครับ แล้วก็ พาเขาเป็นพยานเลยแล้วกันนะครับว่าผมจะ
ยืนขึ้นพี่น้องมา ยืนขึ้นมามาเลยพี่น้อง เดี๋ยว แต่งไหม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 ถามเจ้าสาวแต่งไหมคะแต่งไหมครับ
ผู้หญิงคนนี้นะครับพี่ก็ อดทนอยู่กับผมมาตลอดตั้งแต่ วันที่ผมไม่มีอะไรนะครับ ตั้งแต่อยู่ห้องเช่าด้วยกันนะครับตั้งแต่ ห้องเช่าพี่เวลา อยู่ด้วยกันเนี่ย เดือนละ1,300พี่คิดดูว่าห้องเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับ ผมอยู่กับพม่านะพี่นะครับอยู่ด้วยกันกับแฟนมาจนเขาก็ยังสู้กับผมมาตลอดนะครับทนคอยให้กำลังใจผมมาตลอด นะครับ ก็ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นบทพิสูจน์แล้วกันพี่นะครับ1,000 กิโล ผมว่า
แพนมาที่
ผู้หญิงคนนี้ก็
ร้องไห้
ก็ถือว่า
ใครอ่ะ เดี๋ยว
พูดหน่อยครับพูดหน่อยครับ
ไม่ได้ที่ร้องไห้จริง
ด้วยกันมาแล้วก็มีทุกวันนี้ก็เพราะว่า
เดี๋ยวก่อนมึงเกี่ยวอะไรด้วยร้องไห้ทำไม ไม่เกี่ยวเลยขาว
ขอบคุณพี่ๆดาวเท้าทุกท่านด้วยครับขอบคุณครับ
เชื่อไหมว่าคลิปนี้เป็นไวรัลเลย
รักกันหอมเลยหอมเลยหอมเลย รักกันรักกันรักกัน
ขอบคุณครับ